คนที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดแล้วอยากออกกำลังเพื่อรักษาอาการตัวเอง มาดูกันนะคะว่าทำท่าไหนได้บ้าง สวัสดีค่ะ อยู่กับเชอร์ physioman clinic นะคะ จริงๆแล้วนะคะ คนที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดเนี่ย วิธีการออกกำลังเพื่อรักษาตัวเอง ควรจะมีความ specific ของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าแนวการคดของแต่ละคนแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน การออกกำลังของทั้งสองข้างจะมีท่าทางที่ต่างกันของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังด้วยตัวเองเพื่อรักษาอาการนะคะ ทาง physioman clinic นะคะ ก็ได้คัดเลือกท่าที่สามารถทำได้ทุกคนนะคะ เพื่อ รักษากระดูกสันหลังคดแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้มีการคดมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความปลอดภัยในการออกกำลังนั่นเอง ซึ่งท่าที่เลือกมานะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อบริเวณกระดูกสันหลังนะคะ ให้เคลื่อนไหวได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการออกกำลังกล้ามเนื้อรอบๆ แล้วก็มีการยืดของตัวลำตัวนะคะ เพื่อยืดกระดูกสันหลังให้ยืดยาวออก แล้วก็มีการปรับให้ตรงมากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ มาดูกันนะคะ มี 5 ท่าด้วยกันนะคะ ไปลองดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มที่ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณปานะคะ เป็นคนสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากที่ท่าตั้งคานนะคะ ค่ะ ให้ตั้งคานแบบนี้นะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของช่วงกระดูกสันหลังนะคะ เพื่อให้ตรงแนวกระดูกสันหลังเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันดับแรกก็คือให้ตั้งแขนนะคะ ให้ตรงกับตรงข้อไหล่นะคะ แล้วก็ตรงเข่าเนี่ยให้ตรงกับข้อสะโพกนะคะ ให้กดหลังลงข้างล่างนะคะ ให้ได้มากที่สุดเนาะ พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมานะคะ ให้แนวกระดูกสันหลังรู้สึกตึงๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้โก่งตัวขึ้นมานะคะ ให้ได้มากที่สุดเลย ประมาณนี้นะคะ จนรู้สึกว่าแนวหลังเนี่ยตึงเช่นกันนะคะ พร้อมกับก้มคอลงข้างล่าง โอเค เสร็จแล้วทำแบบนี้สลับกันขึ้นลงนะคะ ช้าๆ กดหลังลงข้างล่างให้มากที่สุด แล้วก็เงยหน้าขึ้นมานะคะ สลับกับโก่งตัวขึ้นมาแบบนี้เลย จังหวะที่กดลงนะคะ ให้หายใจออกช้าๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็โก่งตัวขึ้นมา หายใจเข้าช้าๆ สลับกันประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาออกกำลังของกล้ามเนื้อหลังนะคะ เพื่อให้กระดูกสันหลังเนี่ยตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันดับแรกก็คือให้ยกแขนกับขานะคะ เหยียดไปข้างหน้าแล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างหลังพร้อมกันเลย แนวกระดูกสันหลังให้ตรงนะคะ ไม่ตัวเอียงเนาะ ให้รู้สึกว่าเมื่อยแนวช่วงนี้นะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆลงช้าๆนะคะ แล้วก็ให้สลับเป็นอีกข้างหนึ่งไขว้กันนะคะ ยกขึ้นมาให้สุด พยายามให้แนวกระดูกสันหลังเนี่ยตรงนะคะ ไม่แอนมากเกินไป แล้วก็ลงมานะคะ สลับกันเลยค่ะสองข้าง ทีนี้จังหวะลงหายใจเข้านะคะ จังหวะยกขึ้นให้หายใจออก ดีค่ะ สลับข้างนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ ท่าต่อมานะคะ เป็นท่าที่ช่วยแนวการเคลื่อนไหวของกระดูกหลังส่วนล่างนะคะ รวมไปถึงอุ้งเชิงกราน อีกทั้งยังช่วยยืดตัวแนวกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เอามือกุมตรงบริเวณเชิงกรานนะคะ แล้วก็ให้ขมวหายใจเข้าท้องป่องนะคะ และทีนี้หายใจออกขมวท้องหมุนเชิงกรานไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกว่าหลังเนี่ยแนบลงไปกับพื้นนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกว่าเมื่อยๆตรงบริเวณท้องน้อยด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายใจออกผ่อนลงมา เอาใหม่นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกค่อยๆขมวลงไปนะคะ ให้หมุนเชิงกรานไปด้านหลัง รู้สึกว่าหลังแนบกับพื้นนะคะ แล้วก็เมื่อยตรงอุ้งเชิงกรานอีกรอบนึง แล้วก็ปล่อยนะคะ ลองทำแบบนี้นะคะ สัก10ครั้งแล้วก็3เซตนะคะ ใช่ แล้วก็ค่อยๆผ่อนหมุนกลับมา โอเค ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ท่าถัดมานะคะ ก็เป็นอีกท่าที่ช่วยขยับแนวข้อต่อของหลังส่วนล่าง แล้วก็อุ้งเชิงกรานนะคะ ก็คือทำคล้ายกับท่าที่แล้วเลย แต่ว่าอาจจะเพิ่มเป็นการยกก้นขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้หายใจเข้าท้องป่องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หายใจออกเขมวท้อง หมุนเชิงกรานไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ค่อยๆเกร็งก้นยกก้นขึ้นมานะคะ ให้ลำตัวเป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามไม่เกร็งคอด้านหน้าด้วยนะคะ ทีนี้ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแล้วก็ลงมาเลยช้าๆนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขมวท้องเกร็งไว้หมุนเชิงกรานไปด้านหลังไว้เกร็งก้นยกก้นขึ้นมาเลย เป็นแนวตรงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ยกสูงมากเกินไปจนทำให้หลังแอ่นเนาะ แล้วก็ค่อยๆลงมาช้าๆ ทำแบบนี้10ครั้ง3เซตเหมือนกันนะคะ ค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ คือท่า hanging นะคะ เป็นท่าที่ช่วยยืดแนวกระดูกสันหลังให้ตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะหาเป็นราวจับแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าที่บ้านไม่มีก็อาจจะเป็นราวบันไดหรือว่าเป็นขอบตู้ก็ได้นะคะ เวลาจับนะคะ ให้จับระดับความสูงให้ตรงกับบริเวณหน้าผากหรือว่าคิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวลงมาแบบนี้นะคะ จนรู้สึกว่าทิ้งมาเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าหลังตึง แล้วก็ตรงแนวนี้มันจะยืดออกนะคะ มันก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อรอบๆ แล้วก็ดึงให้กระดูกตรงมากยิ่งขึ้น แรกๆอาจจะค้างไว้สัก10วินาทีนะคะ เท่าที่ไหวเลย แล้วก็ขึ้นมาพัก ถ้าเกิดว่าเริ่มทำได้นานมากยิ่งขึ้นก็ให้ค้างนานมากขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็เท้าพยายาม เหยียบเต็มเท้านะคะ ไม่ยกลอยขึ้นมาประมาณนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาพักได้เลยค่ะ ท่าที่ได้ดูไปนะคะ จะเป็นท่าที่ค่อนข้าง basic แล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดทุกคนนะคะ สามารถไปลองทำกันได้ แต่ว่าถ้ามีท่านไหนนะคะ ที่ต้องการท่าที่ specific ที่เหมาะกับตัวเอง เหมาะกับรูปแบบการคดของตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาที่ physioman clinic ได้นะคะ ก็จะมีการออกแบบท่าทางให้เหมาะสมกับแต่ละคนรูปแบบการคดของตัวเองค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ